สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ผมก็จะมา DIY นะครับผม ของใช้ภายในบ้านถามว่าจำเป็นไหม ก็จำเป็นนะครับผมวันนี้จะมา DIY นะครับผมเราจะมาทำอะไรมาดูกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผม นี่เลย เราก็จะมาเตรียมเก้าอี้นะครับผม นี่คือเก้าอี้ทั่วไปนะครับผมเก้าอี้ธรรมดานะครับผม แต่แข็งแรงนะครับผมตัวนี้แข็งแรงมากนะครับผม เก้าอี้เราสามารถที่จะใช้นั่งได้นะครับผมหลังจากนั้นเราจะมา DIY ว่า มันคืออะไรนะครับผม แล้วเราก็มีล้อนะครับมีล้อ หมุนนะครับผม ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมเราจะมา นี่นะครับอุปกรณ์ เราก็จะมาวัดขนาดนะครับผม วัดขนาด center วัดขนาด center นะครับผม วัดขนาด center ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับผม
เอาอะไร
ดอกเจาะเหล็ก หลังจากนั้นนะครับเราก็เตรียมสว่านเจาะเหล็กนะครับผม โดยเราจะทำการเจาะนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเจาะนะครับเจาะทั้ง4ด้านนะครับเพื่อจะทำการใส่ล้อนะครับผม จากนั้น เราก็นำล้อมาเสียบ นี่ เสียบให้แน่นเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นการ DIY นะครับของใช้ภายในบ้านภายในครอบครัว ขอค้อนหน่อยครับ เราจะใส่ทั้งหมด4ล้อนะครับผม เราจะใส่ทั้งหมด4ล้อ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับผม นี่เลย นะครับผม จากนั้นก็ มาจอด้านข้างนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ ตัดเหล็กนะครับ เราจะได้เหล็กประมาณนี้เลยเพื่อน จากนั้นเราก็ใช้ตะขอนะครับ นี่เลยครับ เพื่อใช้ในการ เกี่ยวตัวนี้นะครับผม นี่ครับ ใช้ในการเกี่ยว ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เอาแม่บ้านเอาตะกร้ามาใส่ดูดิ สิ่งนี้นะครับเราจะทำเพื่อ นี่เลย ใส่ตะกร้าให้แม่บ้านเอาไว้ซักผ้านะครับผม เป็นไงครับ อุปกรณ์ DIY ของเรา แต่อย่าดันแรงนะครับ โอเค ใช้งานได้เลย เยี่ยม ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครับผม สุดยอดมากเลย